โอเคนะหนิงเอาแล้วช่วยจัดประชุมแทนฉันด้วยนะฉันไม่ได้ไปทำงานซะหลายวัน เออหนิงช่วยซื้อกระเช้าดอกไม้ให้กระเช้าหนึ่งนะส่งไปให้คุณบุญช่วยเขาขอบคุณเขาตอนที่เออฉันไม่อยู่แล้วเขามาดูแลงานแทนอ่ะ เออ อ่ะแล้วก็ต้องขอบใจหนิงด้วยนะที่ช่วย แค่นี้นะ
นะครับ นะครับว้า นะครับ นะครับ แม่ครับแม่ครับว้าว้า
เออ
แม่ครับ
อะไรอะไรตะวัดดีใจมาสลั่นเชียว
แม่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 ดีใจกับผมหน่อยสิครับ
เอาดีใจอะไรล่ะลูก
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอเล่าให้ฟังพร้อมกันเลยแล้วกันนะว่า
เออ ไม่เห็นลงมาเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปตามฮะ แต่ว่าผมผมว่าแม่ ช่วยขึ้นไปตามให้หน่อยได้ไหมฮะบอกว่าว่าผมมีเรื่องสำคัญนะสำคัญมากๆเลยนะฮะมาบอกว่าเรื่องเรื่องของเรานะฮะ
เรื่องสำคัญอะไรเหรอคะพี่วัด
เออนั่นสิแม่ก็อยากรู้เหมือนกัน
มามามานี่สิจ๊ะมานะมานั่งลงให้สบายใจก่อนแล้วเดี๋ยวพี่วัดจะเล่าให้ฟังนะจ๊ะ มามามานั่งนั่งนั่ง เออ
ว่าพร้อมแล้วค่ะ
แม่ก็พร้อมจ้ะ
คือว่าเล่าให้พี่วัดฟังอยู่เสมอนะเรื่อง ครึ่งหนึ่งของชีวิตมาจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
แม่เป็นคนเล่าให้วาฟังเองน่ะตั้งแต่วาเด็กๆเลย
คือ เมื่อคืนนี้พี่วัดฝันอีกแล้วจ้ะ
พี่วัดฝันถึงพี่ดำเนินอีกแล้วเหรอคะ พี่ดำเนินเป็นยังไงบ้างอะคะแล้วทำไมไม่มาเข้าฝันว่าไปเข้าฝันพี่วัดทำไมอะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจ้ะใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นฟังพี่วัดเล่าก่อนนะจ๊ะ คือนอกจากจะฝันถึงไอ้ผีร้ายเนี่ยนะ อ่ะ คุณดำเนินนะนอกจากพี่วัดจะฝันถึงคุณดำเนินแล้วเนี่ยยังมีอีกคนนึงนะ ใส่สูทแล้วก็หน้าจีนๆหน่อยนะแล้วก็ยาวๆนะ ถ้าทางคนนี้เนี่ยจะเป็นหัวหน้าของคุณดำเนินนี่อีกทีหนึ่ง นี่แต่คนนี้แหละสำคัญ เพราะเขาบอกคุณดำเนินว่าที่ไปเข้าฝันใครๆแล้วไปบอกเขาว่า เป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตวาน่ะ เลิกได้แล้ว คุณไม่ใช่แล้ว คุณตายแล้ว สิ้นสุดแล้ว และตอนนี้เนี่ยคนที่เป็นอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตวาคือใครรู้ไหม <laughs> ผมเอง นายอภิวัตรอภิวัตรตระกูล พี่วัดของน้องวาหรือตะวัดของแม่นั่นเองนะฮะ <laughs> นี่ ว่าได้ยินอย่างนี้แล้วเนี่ยนะว่าก็คงจะมั่นกับพี่วัดแล้วก็แต่งงานกับพี่วัดได้แล้วใช่ไหมเพราะว่า เราเป็นครึ่งหนึ่งของกันและกันแล้วอย่างที่ว่าบอกไงนะเย้
บ้า วาไม่เชื่อพี่วัดอะค่ะพี่วัดโกหก ทำไมพี่วัดต้องทำแบบนี้อะคะพี่วัดทำทำไมอะ แต่งงานนี่มันเป็นเรื่องของคนสองคนรักกันนะคะ วาไม่ได้รักพี่วัดค่ะ วาไม่ได้รักพี่วัด วารักพี่ดำเนิน ถึงแม้ว่าเขาจะตายไปแล้ววาก็ยังรักเขาอยู่อะ พี่วัดไม่ต้องมายุ่งเรื่องของเราสองคนอีกต่อไปได้ไหมคะ แล้วก็ไม่ต้องพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้วาแต่งงานด้วยอะ พี่วัดไปตามทางของพี่วัดเถอะค่ะไม่ต้องมายุ่งกับวาอีกอะ
ว่า
วาไม่อยากเห็นหน้าพี่วัดอีกแล้วนะคะ
พี่วัดไม่ได้โกหกนะมีคนนึงอ่ะชื่อจ๋อยอ่ะใส่เสื้อเหลืองๆอ่ะ ว้า ว้า ผมพูดจริงๆนะฮะแม่ ผมฝันจริงๆ มันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นความฝัน มันน่าจะเป็นความจริงฮะ ทำไมฮะแม่ ผมเลวร้ายตรงไหนเหรอผมถึงเป็นเป็นอีกครึ่งหนึ่งของวาเขาไม่ได้ฮะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่วาเขาจะรักผมฮะแม่ หรือว่ามันจะไม่มีวันนั้นนะฮะ
สิ่งที่ยาวนานยิ่งกว่าสิ่งไหน นั่นก็คือใจ ที่ฉันให้เธอแต่สิ่งที่ยืนยงมันคงเสมอก็คือเธอกับความเฉยชา อ่อนใจ กับความเลื่อนลอยกับการรอคอยจนเหนื่อยจนล้า บัดนี้มันเกินเวลา จบแล้วรักนี้ที่ทนมาเหนื่อยล้า เพราะรักที่ยาวไกล หนึ่งคำที่อยากจะพูดไป อยากจะย้ำชัดๆครั้งสุดท้าย รักเธอ อยากจะใจเย็นมากกว่าวันนี้อยากเป็นคนดีทนได้นานๆแต่จะรอเธอ เพื่อเจอวันนั้นจะต้องรออีกนานเท่าไร เมื่อเธอไม่เคยเข้าใจ ว่าการรอคอยมันเหนื่อยเพียงไหน อย่างนี้คงรอเรื่อยไป จบแล้วรักนี้ที่ทนมาเหนื่อยล้า เพราะรักที่ยาวไกล จากกันฉันอาจต้องเสียใจ แต่วันนี้ฉันขอยอมตัดใจ จากเธอ หากว่าความจริงเธอไม่มีใจ ก็ไม่น่าคิดนานขนาดนั้น เจ็บที่จริงใจ ให้อยู่นานแต่เหมือนไม่มีความหมาย